แม่มันมาแล้วบ่ เสียงอีก เสียงแม่มันฮ้อง เอ้า มันย้ายไปอยู่หม่องนั้นแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ย้ายไปพุ้นแล้วบ่ อีแดง หมูมันก็มีชื่อทุกโตเด้ ขอดูหน่อยสิ ลูกมึงน่ะ หึ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย อุ๊ด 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 ทำไมมึงทำสีหน้าแบบหวงลูกจังเลยอ่ะ หึ
ลูกผม
ไป ไป
บ่ นี่สาเหตุบ่
เดี๋ยวบ่ กองอีผู้ลูกเพิ่นก็อยู่หม่องแปน
มันแปนแล้วมันหอน
ไป ไป มึงไปก่อน มึงเสี่ยง แม่มันทำไมทำหน้าเหมือนจะดุร้าย
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
นะฮะ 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 นะ แดง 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 แดง
แอะ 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 ตีแล้วนี่ ไป ไป ไป
แต่เก่าคือเพิ่นไล่นำลูก แบบมื้อนี้เพิ่นมาหวงลูกเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ ตาย มันกินแล้วตัวนั้นนะ
ตัวที่มันพิการน่ะมันกินแล้วบ่ มันน่าสิตายแล้วเนาะ
อย่าไปใกล้มัน
เหลือห้าตัว ตัวเมื่อกี้นี่ก็ห้า
มันก็อยู่แบบนี้แหละหมู
มีลายแดงนำ หาหยังมาขังให้มันหนึ่งวะเฮ้ย มันฝนตกตอนแลงเฮ็ดได แม่บ่ได้ฮู้จักฮู้ขี้จัง บ่ฮู้จัก
ตอนแลงก็พีแล้ว พีคุมพีแล้ว
คุมนั่นแล้ว คุมหม่องมันอยู่นั่นแหละ
โอ้ มันก็แตกไปเนี่ย
มีแดงๆ อีก เข้าไปใกล้มิได้ แม่เพิ่นละหวง เพิ่นฮ้องเด้อ มารอบนี้เพิ่นหวงลูกเด้ แต่มื้อวานนี่สิบ่ได้ใส่ใจนำลูกเลย
มันเชื่องเห็นเมื่อวานนี้ ถูกว่ามันออกไปหากินแม่นหมดแล้ว
แม่มันพาดุดไป แข็งแรงแล้ว มื้อเช้านี่ยังอันนั้นอยู่ มีแดงด้วย เริ่มแข็งแรงแล้ว มื้อเช้านี่ยังไม่ค่อยแข็งแรง
เอ๊ะ มันถ่ายไปอีก มันเห็น ย่างลงไปถ่าย
อันนี้ท้องที่สอง ฮะ อเล็ก ผู้ อุดอุดทางพุ้นไปเบิ่งหน่อย อย่าเพิ่นหาหังบุ คือฮ้องอยู่ทางพุ้น นอนแล้ว นอนแล้ว นอน มันรู้ว่าสิกินนมไม่ได้ มันนอนเต็งนะนี่ มีแดง เอ้า ลูกเพิ่นก็ค่อยกว่า อีแหล่บ่ อีแหล่แม่นบ่ เอ้ย อีช็อกโกแลตแม่นบ่
โอ้ย ใหญ่คือกัน
อีช็อกโกแลตบ่ เฮาก็เบิ่งอยู่ท้องอีช็อกโกแลตคือเป็นอันนั้น คือหมูได้ลูกเฮาอะนะ แต่โตเบิ่งดูอีช็อกโกแลตนะ อีช็อกโกแลตแต่ท้องแรกเลยอีช็อกโกแลตนะ อีช็อกโกแลตกับอีแหล่นะ ฉันเริ่มจะหลงรักเธอแล้ว ท้องแรกเลยช็อกโกแลตนะ ให้ลูกกินนมแน่ ให้ลูกกินนมแน่ มีสีแดงๆ ด้วยนะ มุด มุด มุดกินนมแหละ อันนะ นอนให้ลูกกินนมแหละ หมากะเห่า มาแล้ว มาแล้ว ขี่คอกันมาแล้ว เฮาก็ว่าอยู่อีช็อกโกแลตคือปั่นแนวใดลูกว่ะ เอา เอา ปีนมา ถ้ามึงก็ปีนมานะแม่ ช็อกโกแลตน่ะเป็นแม่แรก ช็อกโกแลตนะ หมูแม่นี้เป็นแม่ที่สอง รอบแรกนะ รอบแรกได้ลูกสามตัว ตัวเถิกหมด ได้สี่ตัวตายตัวหนึ่ง รอบนี้ได้หกตายตัวหนึ่ง ถ้าลูกมันตายมันก็สิกินเป็นยาของมัน ลูกมัน มันก็กินหมด ได้ลูกเองธรรมชาติ หั่นน่ะ หั่นน่ะ ขี่คอกัน มา เฮามาเบิ่งอีช็อกโกแลต อีช็อกโกแลตนี่แม่แรก ท้องแรก ท้องแม่หัวสาว ใส่ ใส่ เฮาก็เบิ่งอยู่ อีช็อกโกแลตนี่ยังได้ลูกแท้วะ ท้องมันคือรถเป็นกั้นอันนี้ ช็อกโกแลต อู้ ได้สองโต มีสีขาวนะบ่ ช็อกโกแลต บ่แม่นสีขาวเนาะ สีช็อกโกแลตคือแม่มันนั่นแหละเนาะ ตัวหนึ่งคือพ่อ ได้สองโต ช็อกโกแลต ฮังคือบ่เห็นช็อกโกแลต เฮ็ดฮังบ่เป็นซั่นบ่ หึ คือบ่เห็นฮังมันอีช็อกโกแลตเนาะเล็ก โอ้ย ฮังบ่ช็อกโกแลตนี่นะ ฮังน้อยๆ หนึ่ง บื้นนี่จักโตใดสิได้ ชุดนั้นน่ะอีด่างได้ตำหลังหมู่แม่นบ่ ชุดนี้อีด่างได้ตำหลังหมู่ เออ แต่อีด่างบ่รู้ว่าสิได้จักโต ตัวนั้นได้สองเนาะ ตายตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง ลูกด่างใหญ่จะได้ตัวนั้น มันลูกคนน่ะเป็นตาแพง อุหยุ่ยอยู่ แม่มันก็โตนั้นบ่ได้ใหญ่เนาะ แม่หัวสาวนี่ ยังเหลืออีแหล่กับไอ้ช็อกโกแลต อีแหล่ก็สิบ่เกินสองโตนี่ละ ยังหลายก็ได้ แต่อีด่างนี่ก็ยันได้สี่ห้ากันแน่ แม่นหยังบักหำเดียวหำดำ บ่มีได้หำเดียวเอ้ย เดี๋ยวอีแหล่ ท้องอีแหล่คืออยู่สูง แต่อีแหล่นม อีแหล่มันท้องอยู่บ่อีแหล่ อย่ามากวนเขา
ไปไป หมูเถิกมากวน
น่าใช้มาขอเบิ่งท้องดูอีแหล่ นมคือบ่ตึงบ่ติ่งคือหมู่ แม่นมันบ่ติดซะบ่อีแหล่
บ่ติดบ่อีแหล่
เออ นมคือบ่เบ่ง
บ่ติด ยังอ้วนอยู่
นมคือบ่เบ่งบ่เบิ่งพี่สั่งเนาะเล็ก
บ่ติด
เกิดพร้อมกันในแม่เดียวนำกันกับไอ้ช็อกโกแลต ไอ้ช็อกโกแลตได้ลูกแล้วอีแหล่คือ มันติดอยู่บ่แล หรือว่ามันติดทีหลังบ่แหละ นมเนมก็ส่ำเห็ดหมานี่ บ่เต่งบ่ตึงคือเขาแท้ แล่นเป็นร้อยคูณร้อยพู้น หมานี่ก็เห่าเห่าดีแท้ มะพร้าว หมู่เขาออกมาได้ด่างเอ้ย จักอีแหล่เสือแนวบ่ได้แน่ <laughs> เบิ่งแล้วก็ได้เนาะเล็ก